You so late, but would you mind going by the house and do a quick cleanup?
ขอโทษ ที่มาโทรมา ดึกๆนะ คุณช่วยมาบ้านฉันแล้วก็ มา
I made a bit of a mess and I need the house cleaned as I have some guests coming over in the morning.
ถูพื้นหน่อยได้ ไหม ฉัน จะมียะ
Okay, thank you.
แขกมาบ้าน ช่วยมาคลีนบ้านฉันหน่อย ขอบคุณ โอเค เราโดนว่าจ้างให้มาทำความสะอาดบ้าน ที่หนึ่งนะครับ โอเค เรามาถึงแล้ว เริ่มทำความสะอาดกันเลยครับ โอ้โอเค โอเค ทำยังไง โอเค ถูพื้นนะฮะ โอ้ อะไรเอ่ย โดนแน่ๆครับ บ้านหลังนี้ โดนหลอกแน่ๆ เก็บขยะ ทิ้งขยะ อ๋อ นี่ไง สิ่งที่เราต้องทำนะครับ ตอนแรกก็คลีน โถงทางเดิน หลังจากนั้นก็ไปทำความสะอาดห้องน้ำ ห้องนั่งเล่น ห้องครัว แล้วก็ อ๋อ ตอนแรกทำความสะอาดทางเข้าก่อน แล้วก็ห้องน้ำ ห้องนั่งเล่น ห้องครัว แล้วก็โถงทางเดิน แล้วก็ออฟฟิศ แล้วก็ ห้องน้ำ ห้องนอนอันใหญ่ แล้วก็ห้องน้ำใหญ่ โอเค โอ้โห โคตรสกปรก อ่ะ เดี๋ยว นี่คือทางไปไหน ฮะ กุญแจ ออฟฟิศ ประตูปิด เราต้องหากุญแจเหรอ อุ้ย เฮีย เมื่อกี้มีตัวตลกหรือผีอะไรมาโผล่หน้ามาไม่รู้นะครับ โอเค ตกใจแน่ๆเกมนี้ โอ้โห สกปรกโคตร นี่ไม่รู้ห้องอะไรนะ กุญแจห้องนอนครับ โอเค ขยะไปทิ้ง แล้วก็ทิ้ง ทิ้ง หยิบได้ทีละอัน โอเค ทิ้ง ทิ้ง หยิบ แล้วก็ ทิ้ง ถูพื้นครับ โอเค ตรงนี้ด้วย ถูพื้นให้หมดก่อน มืดจังวะ โอ้อะไรอะไรอะไร เสร็จยัง โอเคอันนี้เป็นห้องออฟฟิศนะครับเราทำเสร็จแล้วไปต่อเลยครับ ไม่มีไฟฉายแล้ววะ อ่ะปิดไม่ได้นะครับ ต่อไปก็อันนี้ห้องนั่งเล่น เก็บขยะขึ้นมาก่อน ก็มาทิ้ง โอ้ เยอะจัง หยิบ ทิ้งทำไมมันอยู่ตรงนี้วะ โอเคไม่เป็นไร ทิ้ง หยิบแล้วก็ทิ้ง ระหว่างนั้นก็ถูไปด้วยนะครับ หยิบแล้วก็ทิ้งอย่างนี้ก็ถูไปด้วย ถู หยิบแล้วก็ทิ้ง หยิบแล้วก็ ทิ้ง ฮะ โอเคอันนี้ห้องครัวเนาะโอเคเราทำห้องครัวเสร็จแล้ว หยิบแล้วก็มาทิ้ง หยิบแล้วก็มา ทิ้ง โอเค ถูพื้น ถูพื้น ยังไม่หมดหรออ้อเนี่ย อะไรเอ่ย อ๋อขยะ มาทิ้ง เหมือนได้ยินเสียงเหมือนคนเดิน ฮะยังไม่จบเหรอ อ๋อตรงนี้ด้วย โอเค ห้องนั่งเล่นเสร็จแล้วห้องครัวเสร็จแล้วออฟฟิศเสร็จแล้วทางเข้าเสร็จแล้ว เหลือห้องน้ำแล้วก็ห้องน้ำอันใหญ่แล้วก็ห้องนอนก็เสร็จภารกิจนะครับ นี่ห้องโอ้เฮียเห็นไหมครับเมื่อกี้ โอเค มาทิ้ง ขยะ แล้วก็มาทิ้ง ขยะ แล้วก็มาทิ้งอย่านะเว้ยอย่าเพิ่งมานะ มาทิ้ง เหลือชิ้นหนึ่ง อย่า หยิบขึ้นมา ก็มาทิ้ง อ่ะแล้วก็ถูพื้นใช่ไหม อุ้ยอุ้ยเสียงคนเดิน โอเค โถงทางเดิน เสร็จแล้วนะครับ ฮอลเวย์ ต่อไปก็อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำเนาะ หรือเปล่าโอ้ไม่ใช่อันนี้ห้องนอนใหญ่ครับ โอเค เริ่มจากถูพื้นก่อน ตรงนี้ หยิบขยะ ตรงนี้มีถังขยะไหมวะ ทิ้งข้างนอกก็ได้ เสียวอะ กลัวโดนฆ่า โอเค ระหว่างนี้ก็ถูพื้นไปด้วยนะครับ อย่านะ ไปเก็บขยะ ถอยมาแล้วก็ไปทิ้ง นี่อะไรวะอ๋อโทรศัพท์โอเค ไปใหม่ ถูพื้นก่อน อุ้ยอุ้ยทำไมมันขยับได้มันเปิดไว้เหรอ โอเค ขยะ ออกไปทิ้งครับ กลับเข้ามา รู้สึกระแวงนะครับตอนนี้ อย่านะ ยอมเดินไกลครับ ไม่ค่อยไว้ใจห้องนอนเท่าไหร่ ระวังนะเว้ย โอ้อันนี้มันขวางห้องน้ำเหรออันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำนะหรืออันนี้วะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำก่อน ระวังนะครับ ชึบ เดี๋ยว เหลือหลายชิ้นอยู่นะ โอ้มีตรงนี้ก็ได้ทิ้งตรงนี้ โอเค ถูถูถู ถูถูถู เฮ้ย ประตูปิดได้ไหมวะ ต้องก็ได้ ทิ้ง แล้วก็เก็บ ก็ทิ้ง ห้องนอนเสร็จแล้วเหรอโอเค ห้องนอนเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ โอ้ย โอ้ยพระเจ้า เหลืออะไรวะ เหลือห้องน้ำอันนี้แล้วก็ห้องน้ำอีกห้องหนึ่งเดี๋ยวเรามาเคลียร์ห้องน้ำนี้ที่หลัง เดี๋ยวไปก่อน โคตรไม่น่าไว้ใจห้องน้ำนี้เดี๋ยวไปเคลียร์ห้องน้ำอีกอันหนึ่งก่อน โอ้อันนี้ก็มืดเว้ย ห้องอะไรวะ อ๋อห้องออฟฟิศเราเคลียร์แล้วนี่ว่ะ อันนี้ไม่มืดจังวะ โอ้ ม่านปิดด้วย โอเคถูพื้นอย่านะ ยังไม่เสร็จเหรอ ยังไม่เสร็จ มีอะไรให้โอ้ยขยะตรงนี้ด้วย ห้องน้ำเรียบร้อยครับ เหลือห้องน้ำสยองขวัญเมื่อกี้นี้ ก็จะจบงานนะฮะ ระวังตกใจนะครับผมว่ามันไม่น่าจะราบรื่นนะ โอเค อ่ะกูบุกเข้าไปเลย แม่งเอากูมาบูชายันหรือเปล่าเนี่ย ระวังนะทุกคน โอ้โหเลือดเยอะมาก อ่ะเสร็จแล้วนี่หว่าโกโฮมกลับบ้าน จริงเหรอให้กลับง่ายๆอย่างนี้เหรอ อุ้ยมีคนอยู่ใต้เตียงไอ้เหี้ย อะไรอยู่ใต้เตียงเมื่อกี้ ระวังนะ กลัวเดี๋ยวนะ แล้วมันทางออกทางไหนวะ ตอนนี้เรากลับบ้านได้แล้วนะครับงานเสร็จหมดแล้ว แล้วทางออกมันอยู่ไหนวะ <sighs> น่าจะทางนี้แล้ว เอ้า โอ้นี่ไงทางออก ไม่กูไม่ไปกูจะกลับบ้านอย่าไป กลับบ้าน ไม่ โอ้ย กูไม่มันบอกให้ไปตรวจสอบดูว่าเสียงเกิดจากอะไร อ๋อ จบครับ
Hey, thank you so much for cleaning the house.
โอเค จบได้ด้วย ดีนะครับ
I really appreciate it. Although you did break a very special and very expensive antique and left all the pieces for me to clean, so I'll be deducting that from your payment.
<laughs>
So yeah, thanks for that.
มันโทรมาบอกว่าขอบคุณนะที่มาคลีนบ้านให้ ทุกอย่างเหมือนจะดีหมดทุกอย่างยกเว้นคุณทำของบางอย่างแตกในบ้านฉันฉันเลยต้องมาเก็บเอง แต่ก็นะก็ขอบคุณแล้วกันที่มาคลีนบ้านให้โอเคจบ อ่ะจบด้วยดีครับผม น่ากลัวนิดหน่อย แต่ถ้าเมื่อกี้ถ้าเราหันหลังไปคลีนกระจกที่แตกเราอาจจะโดนฆ่าก็ได้นะครับ สุดท้ายก็จบได้ด้วยดีครับผม โอเค โอเคนะ โอเค อ่า ลองเล่นอีกดีไหม แล้วก็ลองเล่นอีกแบบหนึ่งก็คือไป ตรวจสอบ ตอนที่มีอะไรแตก
Hey, sorry for calling you so late, but would you mind going by the house and do a quick cleanup? I made a bit of a mess and I need the house cleaned as I have some guests coming over in the morning.
อืม ฉันจะมีแขกมาที่ บ้านมาคลีนบ้านฉันหน่อยได้ไหมโอเค
Okay, thank you.
มา โอ้เราหันหลังกลับบ้านเลยก็ได้เหรอ ไม่ได้เนาะโอเค นึกว่าได้โอเคไม่เป็นไรไปคลีนบ้านกันเถอะ ถูถูถู มาเลย ถูถูถู คลีนแบบเร็วๆเลยนะครับชุบชุบ ชุบ ชุบเรียบร้อย ตัวล็อกอ่ะโอเคไม่เป็นไร คลีนบ้านครับ โอเคคลีนบ้าน ถูพื้น เก็บขยะมาทิ้ง เก็บขยะมาทิ้ง ทิ้ง ลงถัง ชุบ นี่เนี่ย ถูถูถู เล่นแบบเร็วๆเลยนะชุบ เมื่อกี้เราจบแบบดีแล้ว ลองจบแบบไม่ดีดู รีบคลีนให้หมด จุ๊บ โอเค ชิ้นหนึ่ง โอเค ห้องครัวเสร็จแล้ว ต่อไปก็ห้องนั่งเล่น อ่ะ จับได้ทีละอันนะครับ ห้องเล่น ชุบ ถูพื้น เก็บก่อน ทิ้ง ทิ้งแล้วก็มาถูตรงนี้อีกนิดหน่อย โอเค โอเค ห้องนั่งเล่นเสร็จ อ่ะ ไปกินออฟฟิศต่อ ประตูล็อกเหรอ โอเค หากุญแจ โอเค ทิ้ง ทิ้ง ชุบ ทิ้ง ทิ้ง ชุบ ทิ้ง หยิบมา อ่ะ เจอกุญแจเข้าออฟฟิศครับ โอ้ มาสิ มาสิ นี่ไม่กลัวมึงหรอก <laughs> โอเค คลีน ไม่กลัวแต่ก็ขนลุกอยู่นะเมื่อกี้ ไม่มีอะไรนะ โอเค ไป เราไปคลีนออฟฟิศต่อ แล้วเราค่อยมาคลีน ห้องนอน เนี่ย ถูกมาแล้ว โอ้ย เมื่อกี้ตัวตลกครับ น่ากลัวใช่ไหม อะไร หยิบ จุ๊บ หยิบ ชุบ โอเค อ่ะ เจอกุญแจ หยิบ แล้วก็ทิ้ง โอเค ออฟฟิศเรียบร้อยครับผม ต่อไปก็ห้องน้ำ clean แล้ว ออฟฟิศ clean แล้ว ห้องนั่งเล่น clean แล้ว ห้องครัว clean แล้ว โอเค เมื่อกี้อะไรไม่รู้ มองไม่ทัน มาต่อครับผม โอเค ถูพื้น ถูพื้น ถูอีก อีกจุดหนึ่ง เก็บขยะด้วย ชึบ ชึบ อะไรวะ อ๋อ นี่นี่ เยอะเลยขยะ นี่ อีกชิ้น ชึบ มาอีก ชึบ ไป ได้แบบเร็วๆนะฮะ ถ้าเราผ่านมาแล้ว ชึบ วาง ถูอีก ทิ้งขยะ มาหยิบอีกชิ้นหนึ่งบนเตียง ชึบ เหลืออะไรวะ อ้อ นี่นี่นี่ โอเค อีกชิ้นหนึ่ง โอเค ห้องนอนเสร็จแล้วครับ จุดสุดท้ายก็คือห้องน้ำ อันนี้นะฮะ ห้องน้ำที่มีซาวนะกลัวนะกลัว โอเค เลือดเต็มเลย บูชายันอะไรวะเนี่ย ถูเลือดให้หมดครับ เคลียร์ห้องน้ำเสร็จครับผม อันดับต่อไปก็ บ้านได้ เดี๋ยวนะ กลับบ้านได้เนาะ เคลียร์หมดละ น่าจะมีของแตก อู้เชี่ยตกใจหมดเลย ไม่มีของแตกเหรอ อ้าว ทำไมรอบนี้แปลกวะ
Well, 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 glad to know I could count on you to get the job done. Oh, wait, you didn't!
ฮะ
You made me look like a fool. Thanks a lot. Oh, and also, you're fired.
มันบอกว่าเราทำงานไม่เสร็จแล้วเราโดนไล่ออก อะไรวะ โอเค แค่นี้แหละครับผม ผมว่ามันโอเคอยู่นะ เกมนี้ โอเค เดี๋ยวปิดไลฟ์แล้วนะครับ